สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนหรือเมถุน ยินดีต้อนรับค่ะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คนะคะ ดวงในปี หกแปด กันดูซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ เราจะมาเจาะลึกกันตั้งแต่ใบแรกเลยในเรื่องของอารมณ์กับความรู้สึกนะคะ ของชาวลัคนาราศีมิถุนนั่นเอง ดูสินะ สิ่งที่ไปขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับคำว่าแต่งงานนะ จะหมายถึงอะไรก็คือชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะต้องใส่ใจตัวเองหรือว่าใส่ใจคนรอบข้างมากขึ้นนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยจะบ่งบอกถึงในเรื่องของความสัมพันธ์นะ การที่ตัวเราเองเนี่ยมีในเรื่องของการใช้ชีวิตโดยการเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ของคนอื่น ที่ผ่านมาปกติแล้วเราเป็นคนใจดีค่ะ เราเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ซึ่งบางครั้งเนี่ยไอ้ความใจดีหรือว่าการที่เราช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย บางครั้งมันก็คือจะสร้างภาระให้กับตัวเราเองเกินไป แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกอึดอัดใจหรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะนะคะ ปีนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือเห็นตำแหน่งเพื่อนไหมคะ ตำแหน่งเพื่อนเนี่ยขึ้นมานะ ให้ระวังการทะเลาะการขัดแย้งนะคะ การมีปัญหากับเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องเงิน ฉะนั้นในปีนี้ใครที่มีความคิดที่อยากจะทำธุรกิจนะคะกับเพื่อนแล้วก็ลงทุนร่วมกันเนี่ย อันนี้คือจะต้องดูแล้วก็เช็คดีๆนะคะ มันมีแนวโน้มอะที่จะมีปัญหากันค่อนข้างที่สูง คือบางคนนะคบกันมานานไม่มีปัญหา แต่ว่าพอทำธุรกิจหรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน มีการหยิบยืมกันเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเสียความรู้สึก มันจะมีการเลิกคบ มันจะมีการเลิกลากันไป ฉะนั้นอย่าเอาเรื่องนี้เข้ามานะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ในเรื่องของตำแหน่งนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของแวดล้อมสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจกับแวดล้อมหรือว่าสถานการณ์นะ ภาพรวมของชีวิตโดยรวมที่ตัวเองอยู่ ซึ่งไอสถานการณ์แวดล้อมนั้นน่ะ มันคือที่ไหนก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของงานนะคะ เพราะว่าตำแหน่งกัมมะเนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของงานภาระความรับผิดชอบต่างๆ มันเป็นคำว่าแพะรับบาปมองในมุมดีก่อนนะคะ มองในมุมดีมันจะโดดเด่นสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหา หรือบางคนนะแก้ไขปัญหาให้คนอื่นแล้วได้เงินอย่างเงี้ย อันนี้จะส่งผลดีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมองไปในเรื่องของการทำงาน คนที่ทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวจะมีปัญหาตรงที่ว่าจะมีคนเอาปัญหามาให้เสมอ แล้วตัวเราเองก็คือจะต้องเป็นคนคอยแก้ปัญหา ข้อดีของเราก็คือเราแก้ไขปัญหาได้เก่งแน่นอนนะ แต่ว่าข้อเสียจะมีปัญหาจุกจิกยิบย่อย ฉะนั้นก็ต้องระวังนะคะ พูดถึงนะในเรื่องของตำแหน่งที่ต้องระวังหรือว่าคนที่จะเอาความเดือดร้อนมาให้กับเรา สิ่งที่เราจะต้องระวังอันดับแรกเลยก็คือคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับเราหรือรุ่นใกล้เรานี่แหละนะคะ เพราะว่าตำแหน่งอริอ่ะมันจะหมายถึงคนที่มีในเรื่องของการพูดการเจรจาต่างๆที่พยายามที่จะหว่านล้อมให้เราช่วยเหลือเขาหรือว่าให้เราทำตามอย่างที่เขาต้องการแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็เหมือนกับพยายามควบคุมหรือว่าให้เราเนี่ยรับผิดชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยที่ตัวเราเนี่ยไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้อืม ต้องคิดต้องวางแผนจริงๆนะคะที่ต้องย้ำไว้อีกรอบหนึ่งเนื่องจากว่าตัวเราเองเนี่ย ปีนี้มันจะเป็นปีที่อาจจะต้องดิ้นรนด้วยตัวเองเป็นหลักอย่าเพิ่งไปท้ออย่าเพิ่งไปคิดมากนะกับโชคชะตานะการที่เราทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวปิ๊งจะหาทางแก้ให้ที่ต้องบอกว่าต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักเนี่ยเพราะว่าตำแหน่งสุภะเนี่ยคำว่ายกไม่ขึ้นหมายถึงอะไรผู้ใหญ่ช่วยเหลือไหมผู้ใหญ่ก็ยังคงช่วยเหลือแต่ว่าการช่วยเหลือเนี่ยจะเป็นการช่วยเหลือโดยเป็นการช่วยที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น อืมอันนี้เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องคิดแล้วก็วางแผนมากขึ้นนะคะแต่แปลกใจมากเลยนะชาวลัคนาราศีมิถุนดูสิตำแหน่งวินาศก็เกี่ยวกับเพื่อนอีกละ คบเพื่อนใหม่ก็ไม่ได้นะคะเพื่อนเดิมๆก็ไม่ดีโอ้ยจะไม่ให้คบใครเลยได้ไงเนี่ยดวงนะคะก็มันก็ขึ้นมานะเพิ่มเพื่อนก็ระวังในเรื่องของการคบเพื่อนใหม่ด้วยคราวนี้มันดูตึงไปละมันดูหนักไปละนะคะเรามาพูดกันถึงเรื่องดีๆกันบ้างดีกว่านะคะเรารู้อยู่แล้วว่าโอเคตำแหน่งนี้เรื่องนี้มันเสียคราวนี้เรามาดูในเรื่องของตำแหน่งการเงิน ปิ๊งมองว่าปีนี้การเงินน่ะดีขึ้นนะคะไพ่อ่ะเป็นเวิร์ดคำคำว่าเงินใต้โต๊ะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอ่ะนะต้องชี้แจงกันก่อนสำหรับคนที่อาจจะมีหนี้สินนะคะหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของหนี้บัตรเครดิตนะการจ่ายค่าบ้านค่ารถใดๆก็แล้วแต่อาจจะมีการ คุยนะคะกับเจ้าหนี้หรือว่ามีการตกลงกับทางธนาคารนะก็คือใช้ในเรื่องของกฎหมายนี่แหละเข้ามาข้องเกี่ยวยุ่งเกี่ยวซึ่งสุดท้ายแล้วมันเป็นไปในทิศทางที่ดีเราสามารถที่จะเอาตัวรอดได้แล้วก็เราสามารถที่จะประคับประคองทรัพย์สินหรือว่าสิ่งของที่ตัวเราเองเนี่ย ยังต้องแบกรับภาระในเรื่องของการจ่ายตรงนั้นอยู่อีกมุมหนึ่งคราวนี้มองในมุมดีถามว่ามีเงินเก็บไหมพี่มองว่ามีแนวโน้มที่จะมีเงินเก็บหรือการวางแผนการเงินที่ดีมากขึ้น อย่างน้อย ในเรื่องของหนี้ถ้าเกิดใครที่ฟังอยู่แล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ยตัวเองเนี่ยมีหนี้เยอะแยะมากมายเหลือเกินจะหลุดไหมอ้าวได้แน่นอนนะคะหนี้จะลดน้อยลงสมมติว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวเราเองเนี่ยในปีนี้เนี่ยลืมตาอ้าปากนะคะแต่คราวนี้มันจะเหนื่อยหน่อยหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของความวุ่นวายเกิดขึ้นเกี่ยวกับธุรกรรมเกี่ยวกับในเรื่องของกฎหมายต่างๆแบบนี้เนี่ยก็คือประมาณนะคะช่วงเดือนห้านะเดือนสี่เดือนห้าก็คือต้องระมัดระวังเอาไว้แต่ว่านอกเหนือจากนั้นทุกอย่างก็เป็นไปตามสภาวะของดวงนะก็ไม่ได้แย่อะไรคราวนี้นะคะในเรื่องของที่บ้าน ตำแหน่งพันธุนะคะ ดูกันสิ ตำแหน่งพันธุนะ ดูนี่ขึ้นมา เกี่ยวกับในเรื่องของญาติพี่น้อง เอ้าไม่มีปัญหานะ คำว่าน้ำขึ้นให้รีบตักอะปิ๊งมองว่ามันเป็นช่วงจังหวะหรือว่าโอกาสนะที่คุณอาจจะเจอกับญาติพี่น้องโดยที่คุณไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งใจไม่ได้วางแผนก่อนล่วงหน้า แต่ว่าถ้าเกิดคนไหนที่อยู่นะคะกับครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่าอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่มีญาติพี่น้องด้วยอะไรแบบนี้ปิ๊งก็มองว่าความสัมพันธ์มันก็เหมือนกับว่าต่างคนต่างทำหน้าที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกันเท่าไหร่นักนะคะ คือตัวคุณเองเนี่ยคุณจะรู้อยู่แล้วว่าตัวคุณเนี่ยจะ ปลีกวิเวกตอนไหนหรือว่ายุ่งวุ่นวายกับใครตอนไหนอะโดยพื้นดวงคุณไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายหรือว่าจุกจิกแล้วแต่ว่าสิ่งที่ตัวคุณเป็นอยู่เสมอคือคุณมีความเป็นนัก support หรือว่าชอบในเรื่องของการช่วยเหลือคนนะคะเพราะว่าอะไรอ่ะคือในเรื่องของราศีอ่ะตำแหน่งราศีของคุณมันก็ขึ้นมาอยู่แล้วนะเกี่ยวข้องกับคนแปลว่าอะไรมันก็คือนึกอ่ะเวลาจะทำอะไรก็คือไม่ได้นึกถึงตัวเองเท่าไหร่จะนึกถึงคนอื่นซะมากกว่านะคะส่วนนะคะในเรื่องของการคิดการทำอะไรใหม่ๆเนี่ยปิ๊งมองว่ามันยังดีนะเพราะว่าตำแหน่งปุตตะเนี่ยนะคะคำว่าดึงขึ้นนะปิ๊งมองว่ามันมีโอกาสแนวโน้มที่อาจจะมีการเริ่มต้นทำหรือต่อยอดจากสิ่งเดิมที่เราเคยคิดเราอยากจะทำแล้วเราเว้นพักแล้วเราหยุดไปครั้งนี้จะมีโอกาสที่จะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเพราะการทำครั้งนี้เนี่ยอาจจะได้รับการช่วยเหลือนะคะจากคนที่มีความรู้มากกว่ามีประสบการณ์มากกว่าหรือว่ามีอายุมากกว่านั่นเองค่ะก็ดีหมดเลยนะคะถ้าเกิดใครที่เหมือนกับว่าคิดมานานอยากจะเริ่มต้นอยากจะทำอะไรปิ๊งมองว่าปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เหมาะสมในเรื่องของการที่จะตั้งหลักตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะส่วนในเรื่องของ ตำแหน่งนะคะที่เราอาจจะดูนะเพิ่มเติมกันอีกสักนิดนึงนะขอดูความรักนิดนึงละกันนะคะความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยคำว่ามือถือสากปากถือศีลกับคำว่าขาดอิสรภาพเนี่ยมันจะหมายถึงอะไรนะคะคือที่ผ่านมาเนี่ยตัวคุณคบกันเนี่ยมันเหมือนกับว่าบางครั้งบางอย่างมันอาจจะเราใช้ชีวิตร่วมกันมากเกินไปอ่ะจนเรารู้สึกอึดอัดหรือบางทีเนี่ยเราอาจจะอยู่กันโดยการที่ไม่ได้มีในเรื่องของกิจกรรมการทำอะไรร่วมกันเท่าไหร่นักหมายถึงการไปเที่ยวการไปพักผ่อน มันใช้ชีวิตแบบรูทีนนะอ้าวทำงานกลับมาเจอกันกินข้าวโอเคอะไรแบบเนี้ยมันดูเรียบไปซะเหลือเกินมันเลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกว่า คบกันเนี่ยมัน มันจะเฉยเฉยไปสักนิดหนึ่งนะคะถามว่ามีเกณฑ์เลิกไหมมันก็ไม่ได้มีเกณฑ์เลิกหรอกแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะปรับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นก็ลองปรับลองแก้ไขกันดูนะคะหมั่นเติมความหวานให้กันสักนิดหนึ่งละกันนะส่วนคนที่ ยังโสดดูสิคนที่ยังโสดมีคนเข้ามาไหมอ่ะอืมมีคนเข้ามานะแต่ว่าตอนนี้เอาจริงนะคนโสดเนี่ยสิ่งที่คุณคิดมากที่สุดอะคือคุณคิดเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินแล้วก็การใช้ชีวิตเป้าหมายหลักอะของเราอะคือเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เราอยากจะมีในเรื่องของความสุขกายสบายใจ ฉะนั้นการที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเนี่ย ก็คือจะต้องเป็นคุณที่เป็นคนเลือก หมายถึงอะไร ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณชอบใครสักคนเนี่ย คุณจะเป็นฝ่ายที่แบบไปเริ่มก่อนหรือไปแสดงอะไรสักอย่างนึงให้เขารู้ว่าชอบ แต่ถ้าเกิดคนไหนที่แบบมาชอบคุณอะไรแบบนี้คุณจะไม่ชอบ มันเหมือนกับลักษณะของการที่ว่าคุณเล็งเป้าไว้แล้วว่า คนนี้นี่แหละที่ฉันต้องการ เออ คนนี้นี่แหละที่ใช่ แอบเป็นแบบนั้นนะคะ ก็ดูดีนะ ไม่ได้เสียเวลานะ บางคนคบไปเรื่อยเปื่อย ให้จีบเรื่อยเปื่อย มันก็ดูไม่มีเป้าหมายในชีวิตอะ เพราะตัวคุณเองคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นในเรื่องของความเข้มแข็งในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ หนุ่มโสดและสาวโสดก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเรามาดูกันสักหน่อยนะคะ ตำแหน่งมรณะเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยดูสิ ไพ่ขึ้นมาคำว่ากอดรัด เห็นชัดเจนเลยนะ จะมีปัญหาแน่นอนก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของ การปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของระบบเลือดนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของภาวะนะคะ ในเรื่องของการทำงานที่แบบหักโหมมากเกินไปอะไรแบบนี้ หรือว่าการนั่งผิดท่าอะไรแบบนี้ก็จะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ หรือบางคนทำงานใช้แรงนะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าเป็นเกี่ยวกับระบบเลือดเนี่ยอาจจะหมายถึงในเรื่องของคุณผู้หญิงที่บางทีอาจจะมีประจำเดือนที่มานะคาดเคลื่อนนะคะ มาแล้วก็คือไม่ได้แบบมาประจำส่วนของคุณผู้ชายเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของภาวะนะคะ เช่นพวกท่อปัสสาวะอักเสบฉี่ขัดฉี่ยากอะไรแบบนี้นะคะ คือมันเกี่ยวกับในเรื่องของระบบภายในแล้วก็มาส่งผลนะคะ ถึงระบบภายนอกก็ต้องดูแลกันไปนะคะ ส่วนการทำบุญนะคะในเดือนนี้ เอ้ยไม่ปีนี้สิเนาะ <laughs> การทำบุญในปีนี้ไหนดูซิมีอะไรบ้างนะคะ การทำบุญในปีนี้นะคะ อันดับแรกเลยนะ ปิ๊งมองว่ามันจะเป็นการค่อยๆสะสมนะคะ คำว่าฝังกลบเนี่ยมันจะหมายถึงในเรื่องของการทำบุญที่เกี่ยวกับในเรื่องของการบูรณะ การก่อสร้างต่างๆก็ได้นะคะ อะไรก็ได้ที่มันเป็น สิ่งที่มันก่อสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ หรือว่าการทำให้เกิดประโยชน์กับคนหมู่มากนะคะ เช่น ร่วมสมทบทุนการสร้างโรงพยาบาลนะคะ การสร้าง วัดนะคะ หรือว่าบูรณะตามสถานที่ต่างๆ อันนี้คือได้หมดเลย นอกเหนือจากนี้ก็คือเน้นเป็นเรื่องของการปฏิบัติด้วยตัวเองนะคะ คำว่าลึงเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์นะคะ ของพระศิวะจะหมายถึงในเรื่องของการกำเนิดการเริ่มต้นใหม่ ฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มีความเชื่อในเรื่องของการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว หรือทางสายเทพอยู่แล้วก็แนะนำให้ไหว้นะคะ หรือว่ามีการบูชาพระศิวะเพิ่มเติมไปด้วยสำหรับปีนี้ค่ะ ส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งลาภะพูดถึงโชคลาภกันบ้าง เอาขอปิดท้ายกันโชคลาภสักหน่อยนะคะ โชคลาภเป็นยังไงนะ กงกรรมกงเกวียน ยากนะ เอาห้าสิบห้าสิบแล้วกันนะคะ อย่าไม่อยากจะพูดให้บั่นทอนจิตใจ เพราะว่าขึ้นมาเนี่ยมันจะหมายถึงมีโอกาสถูกไหม มันก็มีโอกาสถูกที่นี่เลขหรือสื่อนำโชคจะมาจากไหนก็จะเป็นเลขเดิมๆซ้ำๆที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ หรือว่าที่คุณซื้อ อยู่แล้วเป็นประจำนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะได้ตามนี้ค่ะ ส่วนเลขจากหน้าไพ่เอาดูกันสักหน่อยนะคะ เลขจากหน้าไพ่เลขแรกเลขห้าสิบสองค่ะ เลขต่อมาคือเลขแปดเจ็ดค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเลขเด่นนะคะ ส่วนเลขรองก็คือจะมีเลขสี่และเลขหกนั่นเองค่ะ ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ใครที่ฟังคลิปนี้แล้วถูกอกถูกใจนะคะ สามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ คอมเมนต์กันมารับพลังงานบวกร่วมกัน แล้วก็กดติดตามเอาไว้ ปิ๊งอัพคลิปทุกเดือน และก็จะพยายามอัพให้ได้ทุกวันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ